มีเรื่องราวของน้องพลอย
อืม
อนามสมมติกันละกันนะ
อืมอืมพูดขนาดนี้ละ
เห็น น้องพลอย
อืม
แกเป็นสาวกะเหรี่ยงนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แกก็เล่น TikTok ไปพบรักกับผู้ชายคนหนึ่งเป็นคนภาคอีสาน
อืม
และแกบอกว่าเอออยาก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 มีแฟน
รักเขา
อยากมีแฟนเป็นคนอีสานอยู่แล้ว
อา
ทุนเดิมก็คืออ่ะชอบเขารักเขาเดินทางเจ็ดร้อยโลไปหาเขาที่
อ่า
โอ้โฮ
อีสานแล้วปรากฏว่าก็ไปเห็นก็เจอตัวคบหาดูใจกันอะไรอย่างเงี้ยปลาผู้ชายแบบอือหือ ไม่ไม่ต้องทำมาหากินอะไรแล้วล่ะคือนอนด้วยกันอย่างเดียว
อื้อฮือ
มีความสัมพันธ์เพศสัมพันธ์ด้วยกันอย่างเดียวจนเธอไม่ไหว
อืม
เธอบอกว่าไม่ไหวแล้วหอบเสื้อผ้าหอบร่าง กลับบ้านดีกว่าเรื่องราวมันก็เลยถูกเปิดเผยขึ้นมาครับคุณผู้ชมครับไปตามต่อกันเรื่องนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยน้องผู้หญิงก็คือน้องพลอยเนี่ยเล่าให้นักข่าวฟังว่าเธอไปเจออะไรมาบ้างครับ
วันหนึ่งเหรอ วันหนึ่งก็ ถ้าให้ได้ทั้งวันอ่ะ ก็ ก็ต้องแบบว่า บางทีก็ต้องเดินหนีจากเขาก็เลยแบบต้อง ไม่ไม่ พาแบบดู ข้างๆตลอดก็จะ ทั้งวันอ่ะ เช้าเช้าเนาะ เช้าก็ประมาณหกโมง ถึงเที่ยงก็หลังประมาณบ่ายๆก็ อีก เออ ก็ตามเวลาของเขาเนาะ
อืม
โอ้โห
โอ้โฮ
มันมีอารมณ์ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยเนาะเธอก็ไม่ไหวป่ะ
เออ
ตัก
เอา
โอ๊ย
ฮะ
ดูภาพเบอร์เบอร์เนี่ยจริงๆเธอน่ารักเธอสวยนะ
ผู้ชายก็หน้าตาดี
เออผู้ชายก็หน้าตาดีนะ
เออ
ผู้ชายหญิงเยอะด้วยนะ
คือถ้าฟังจากน้องพลอยเล่าให้ฟังนะวันทั้งวันคือไม่ทำอะไรกันละ
ไม่ทำอะไรเอาจริงทุกชั่วโมงล่ะเธอบอกเธอไม่ไหว
เออ
โอ๊ย
จริงรักก็ส่วนรักนะ
แล้วผู้ชายทำไมมีความต้องการทางเพศสูงขนาดนั้นนะ
เออ ทำไมอะ
อืม
น่าจะไปหาหมอเถอะเนาะ เอา
เออ
เยอะไปเนาะ
จริง ๆ
เยอะไป
ใช่ไม่มีผู้หญิงคนไหนทนได้นะ ต่อให้รักมากขนาดไหน
เดี๋ยวพี่ก้อยจะรู้เบื้องลึกของเขาอีกว่าไม่ใช่เฉพาะน้องพลอยเท่านั้นตอนที่คบหาดูใจกันเนี่ยมีผู้หญิงอีกนะ
อ๋อ เหรอ
แล้วเขายังมีความต้องการสูงอีกอ่ะ
โอ้ คุณพลังม้ามากเลยอะ
โอ้ไม่ธรรมดาฮะ คือน้องพลอยเนี่ยเล่าให้เราฟังตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีเลยบอกว่าเนี่ยไปเจอผู้ชายคนนี้ใน TikTok นะ คือน้องพลอยแบบเป็นสาวกะเหรี่ยงวัยยี่สิบสี่ปีไง ก็เลยเจอใน TikTok จีบกันทักแชทคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะตัดสินใจไปหาเขาครับเจ็ดร้อยกิโลเมตรจากจังหวัดตากไปหาบ่าวพันธุ์วัยยี่สิบสามปีทหารเกณฑ์หนุ่ม
ฟังนะเว้ย ที่กูบ่นอะ เพราะว่ากูรัก ที่หึงอะ
อยู่ที่บ้านดุงอุดรธานีฮะ
เพราะไม่อยากให้ใครมายุ่งกับมึง
นี่ แล้วเราตกลงเป็นแฟนกันครับ
หวงอะ เพราะว่ากูมีแค่มึง
แต่เมื่อเจอบ่าวพันธุ์น้องพลอยบอกว่า
ที่กูน้อยใจอะเพราะกูอยากให้มึงสนใจ
ตรงปก
ที่กู
รอ
อืม
รอตรงปก
บ่นอะ ฟังนะเว้ย
นะแถมยังไปเจออีกว่าตอนที่หนูไปหาใหม่ๆเนี่ยนะ
ที่หึงอะ
ไปเจอผู้หญิงสองคนอยู่
เพราะไม่อยากให้ใครมายุ่งกับมึง
กับ บ่าวพันธุ์นี้ด้วย
คืออยู่กับผู้หญิงสองต่อสองในห้องอะไรแบบนี้เธอก็งงเอ้าคบฉันแล้วทำไมมีคนอื่นในห้อง
อ้าว
ตอนแรกจะเดินทางกลับเลยแต่ผู้หญิงบอกว่า
เออ เออ
พลอยไม่ต้องกลับหรอก พี่เสียสละเองเพราะน้องมาไกล
ไว้
เอ๊ะ
เอ๊ยยังไงแปลว่าอะไร
ยังไง เพราะผู้หญิงบอกว่าพลอยไม่ต้องกลับหรอกพี่ไปเองหนูมาไกลหนูอยู่กับเบาเบาพันเถอะ
อ๋อ
อื มถอยเอง
ผู้หญิงก็อาจจะแบบ
เออเออแปลกดีเนาะ
ก็ไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วก็จะไปเหมือนกันอะไรอย่างนี้เปล่า
เออ
แปลกแปลกแปลก
แกแกมาแตะไม้ต่อเถอะฉันไม่ไหวแล้ว
เออ เออ
แล้วตั้งสองคนเลยนะ
เออสองคน แล้วอยู่กับบ่าวพันเนี่ยสามอาทิตย์ สามสัปดาห์เนาะ นะยี่สิบเอ็ดวันนะอาตีไปยี่สิบเอ็ดวันนะถูกบ่าวพันหลอกโกหกว่ามีบ้านมีรถทั้งที่ความจริงไม่มีอะไรเลยแล้วหวงเธอหนักมากโมโหร้ายด้วยขว้างโทรศัพท์เธอจนแตกขังไว้ในห้องไม่ให้ออกไปไหน แล้วที่ทนไม่ได้คือบ่าวพัน ทำการบ้านไม่หยุดเลย ทำทั้งวัน ครั้งหนึ่งเนี่ยนะหลายชั่วโมง
อืม
เวลาเธอไม่ยอมมีอะไรก็จะถูกทำร้าย น้องพลอยยอมรับว่าเป็นเพราะความใจง่ายของเธอที่ต้องมาเจอแบบนี้
อืม
โอ้
ไม่เสมอไปไหมอันนี้ก็จีบกันทาง
เออ
TikTok ก่อนนะ
ค่ะ
แล้วตัดสินใจไปหาบ่าวพันธุ์
อืม
บ่าวพันธุ์อยู่กับผู้หญิงสองคน น้องพลอยก็เลยจะตีตัวออกมาแล้วไม่เอาละไม่เอาเลยมีแฟนแล้วไม่เอาละ
เขาบอกว่าเขามีบ้านมี
ผู้
อืม
อะไรมีหมดนะ
หญิงบอกมามาแทนฉันที
แล้วสุดท้ายเขาก็
ฉันจะไปเองเธออยู่
เออ
ว่า
นี่แหละเธอมาไกล
เขาไม่มีอะไรเลย
คิดว่าผู้ชายคนนี้น่าจะมีปัญหาเพราะว่าคนอะไรจะมีความต้องการทางเพศได้ขนาดนั้น
แม้แต่บ้านก็ไม่มี รถก็ไม่มีแบบทำไมต้องโกหกหนูเนาะ
แล้วครั้งหนึ่งหลายชั่วโมง
โอ้โหตาย
มาหาเขาปั๊บ
เออ
ทรมาน
ก็
ตะ
ตาย
เจอเขามานอนกับผู้หญิงสองคน
บี้ตะบันมากอะ
อืม
นะน้องพลอยบอกว่าไม่ไหวแล้วหนูไม่ไหวจริงๆขอสิ้นสุดทางรักไม่กลับไปหาบ่าวพันธุ์อีกละ แต่ก็ไม่ปิดหัวใจนะ พร้อมเปิดรับหนุ่มอีสานคนใหม่เธอยังสเปคหนุ่มอีสานอยู่
ใช่เธอชอบมาก
เออ
ผู้ชายในฝันน่ะเหรอ
เธอบอกว่าหนุ่มอีสานคือผู้ชายในฝัน
อ๋อเหรอ
อยากจะมาเรียนรู้ภาษาอีสานอยากสอนภาษากะเหรี่ยงให้กับแฟนหนุ่ม แม่ก็เคยเตือนนะให้มีแผนชาติพันธุ์เดียวกันแต่เธอบอกว่าก็นะ
ก็ชอบอีสานอ่ะ
สเปคอะ
อืมอืม
สเปค
เออ
ว่ากันไม่ได้
อ่ะลองฟังน้องพลอยอีกทีนึงคะ
เขาให้หนูมาหาแล้วแบบเขาบอกว่าเขามีบ้านมีอะไรมีหมดนะ แล้วสุดท้ายเขาก็โกหกหนูว่า เขาไม่มีอะไรเลย แม้แต่บ้านก็ไม่มี รถก็ไม่มีแบบทำไมต้องโกหกหนูเนาะ ก็บอกมาว่าเออถ้าไม่มีหนูก็รับได้คนรักมันจะไกลแค่ไหนถ้าคนเรารักกันจริงก็ไปหากันได้ แต่ก่อนก็รัก แต่ตอนนี้แบบรู้นิสัยเขาแบบเนี้ยมันไปกันไม่ได้แล้วอืมก็ขอให้ไปเจอคนที่ดีนะเราก็ปลอดภัยแล้วก็ไม่ต้องห่วงเราแล้ว อืมมันก็แบบไปทางของเราดีกว่าถ้าแบบไปด้วยกันไม่ได้ก็เราก็จบกันแค่นี้ ถือว่าเป็นบทเรียนจ้ะหนูชอบคนอีสานอย่างเงี้ยหนูก็อยากได้สักคนนะถ้าเกิดว่ามันดีจริงแต่หนูก็พร้อมเปิดใจแต่ถ้าดีนะแต่ถ้าไม่ดีหนูก็ไม่เอาหรอกเพราะหนูแบบ แค่นี้แบบมันมันเจ็บมากพอแล้ว
เออ
เออเธอก็กล้าหาญเธอ move on เร็วมากเลยนะ
เออเข้มแข็งเข้มแข็ง
ไม่เอาคือไม่เอา
คือมันคงจะสุดแล้วอะ
เออ
เออ
ไม่ไหวแล้วอะ
เออ
เกินจะรับได้
ก็นี่ บอกหนูไม่เจ็บไม่ปวดอีกต่อไปแล้ว
คือเจ็บใจไม่เท่าเจ็บจิ๋มเอาจริง
เออ อื
อุ้ย
ม
คือก็ไม่ไหวเรื่องนั้นนะประเด็นที่เธอออกมาเนี่ยเพราะเรื่องนั้นแล้วก็เรื่องโกหก
อ่ะ เออ ใช่ส่วนพี่ผู้ชายคนนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยนะ
เออ
ไม่ได้ผู้ชายชื่อพี่เบาพี่เบานี่ไม่ใช่นะนี่คือคุณวีรพลแอดมินเพจบ้านดุงครับเขาอัปเดตช่วยน้องพลอยมานะไปรับน้องพลอยที่บ้านเบาพันครับแล้วก็ไปส่งบ้านที่ เธอกลับถึงบ้านด้วยความปลอดภัยละ ทีมข่าวก็อดไม่ได้เนาะ
ค่ะ
ได้ข่าวว่าเบ่าพันนี่ไม่ธรรมดานะโอ้โหพลังช้างสารขนาดนี้เนี่ยต้องไปคุยหน่อยละ
กับทางนี้ล่ะซอยส่งค่ารถไปนำแหน่
ก็เลยไปคุยกับแม่เลี้ยงของบ่าวพัน แม่เลี้ยงยอมรับว่าโอ
สงสาร้เขา ถึงแม้เขาจะเป็นคนทาง
ลูกเลี้ยงอะไรบ่าวพันเหรอ
สงสาร
เจ้าชู้
นะ
อืม
มีผู้หญิงหลายคน
มากเลยแหละ
พอเบื่อก็ทิ้ง
เพราะว่า
โอ้
ตอนที่น้องพลอยมาหาเนี่ยนะ
นะบ่รู้ว่าเขาเป็นคนเศร้า
น้องพลอยยังไปเห็นลูกชายนอนอยู่กับผู้หญิงอีกสองคนน่ะ
เออ
ตอนนั้นน้องพลอยบอกจะเดินหนีละสุดท้ายผู้หญิงบอกมามาพลอยพลอยเธอมาไกลเธอมาอยู่แทนฉันเถอะอะไรเงี้ย
ทะเลาะ โทรศัพท์
น้องพลอยก็โอเคยอมรับได้
กัน
นะตอนนั้นก็
ทะเลาะกัน
ด้วยความเป็นแม่เลี้ยงเนาะ
แม่ก็ห้ามว่าอย่าเฮ็ดกันอย่าตีกันจังซี่นะ
สงสารผู้หญิง เพราะผู้หญิงอะ
มันก็
มาจากจังหวัดตากเลยนะ
กับทางนี้ล่ะซอยส่งค่ารถไปนำแหน่
มาไกลอะ นะ อยากกลับบ้านก็กลับไม่ได้
สงสารเขา
ถูกลูกชายห้ามแล้วก็ขังไว้ห้ามติดต่อพ่อแม่ด้วย
ถึงแม้เขาจะเป็นคนทางกัน สงสารคือกันนะ
แม่เลี้ยงก็แอบเห็นใจแต่ก็ไม่มีตังค์อ่ะ
คนคือกัน ก็บ่รู้คือกันเพราะว่า
ก็เลยต้องโทร
เขาพามามาเลยนะบ่รู้ว่าเขาเป็นคนชาวเขา
ผ่านเพจบ้านดุงขอความช่วยเหลือ
พอมาฮอด
ส่งน้องกลับบ้านทีคุณวีรพลก็รับช่วงต่อก็คือมารับน้องแล้วพาน้องพลอยกลับส่งบ้านนั่นแหละ
บอกแหวงกันเลี้ยงเลี้ยงโทรศัพท์
ลองฟังแม่เลี้ยงฝ่ายชายดูไหมนี่แม่เลี้ยงฝ่ายชายนะ
ค่ะ
ตีกัน
อ่าลองลองลองฟังครับลองฟัง
ทะเลาะกันให้นี่แม่มันก็ทะเลาะบอกแหวงกันเลี้ยงเลี้ยงโทรศัพท์ มันก็ตีกัน ทะเลาะกันให้นี่แม่ก็ห้ามว่าอย่าเฮ็ดกันอย่าตีกันจังซี่นะ มันก็บ่ฟัง ก็เที่ยวตีแต่เมียมันเหมือนพี่สาวก็เลยว่าเฮียนกูบ่แม่นโรงแรม คันทูสตีกันทะเลาะกันก็ออกไปทะเลาะข้างนอกพี่สาวบอกว่าจังซี่อันนี้มันก็เงียบไปมานั่งห้องไห้อยู่นำแม่อยู่นี่ล่ะมันก็อยากกลับบ้านแม่พาหนูกลับบ้านแน่จะให้แม่พากลับไหนก็บ่มีเงินจังซี่นะ บัดนี้ลูกบัดนี้หลานสาวเลยเอาไปเฮ็ดงานนำหม้องเย็บผ้าอันนี้ก็เลยโทรหาอัน มันบ้านดุงอัปเดตให้มารับเอา เงินก็บ่มีจักบาทก็ ก็ก็ทางนี้ล่ะซอยส่งค่ารถไปนำแน่
เรามีครอบครัวมาก่อนบ่ครับ
มีแบบว่ามีจังซี่ล่ะมีแล้วมันก็ทิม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 เอาแล้วก็ทิมทิมทิมไปเลยแบบว่าบ่เอาเป็นหลักเป็นแหล่ง
คือได้แล้วก็
ได้เขาแล้วก็ทิมได้
นี่ฮะ
อืม
บ่าวพันเนี่ยเป็นทหารเกณฑ์
อืม
วัยยี่สิบต้นต้นยี่สิบสี่อ่ะไม่ใช่อ่ะยี่สิบยี่สิบสามใช่ไหม
อืม
อ่าถ้าจำไม่ผิดนะยี่สิบสามนะ
ยังหนุ่มเลยแหละ
สาวกะเหรี่ยงอ่ะยี่สิบสี่
สาวกะเหรี่ยงเนี่ยยี่สิบสี่น้องพลอยยี่สิบสี่แต่บ่าวพันเนี่ยยี่สิบสาม
อืม
เป็นทหารเกณฑ์ นี่เราก็อยากจะติดต่อสอบถามอ่ะ
อืม
แต่ตอนนี้เจ้าตัวเข้าค่ายไปแล้วไง
อ๋อ เข้าคมไปแล้ว
อืม
เพื่อนทหารล้อกันแล้วล่ะตอนเนี้ยโหดังทั้ง
อืม
ล้อหรือชม
ประเทศ อะไร
หรือขอเคล็ดลับ
ได้นะ
อืม
<laughs> กินยาอะไร
ยังไง
มีเทคนิคอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
แม่บ่าวพันนี้ต้องการอยากจะสัมภาษณ์มากเลยนะเนี่ย
เออ
เออ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด subscribe ข่าวช่องแปด